อ้าวสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะ ตอนนี้ก็ มาเล่น FIFA ให้ดูกันแล้วกัน เมื่อกี้ก็ตีบวกซีเจโรเบิร์ตอ่า ไม่รู้อ่านว่าอะไรช่างแม่ง อ่านผมผมอ่านว่าอย่างเงี้ยแหละ ก็ตีแหกไปก็หกบวกสามก็แหกไป อย่างนั้นช่างมันเรามาเล่นแรงกันดีกว่า ผมก็ไม่ได้เป็นคนเล่นเก่งอะไรนะ อืม ก็ นี่แรงหนึ่งหนึ่งผม ครับยังไงไหนๆก็มาแล้วมาเล่นกันเลยดีกว่า มาเรามาโชว์เรามาโชว์เสี่ยวเขาบ้าง <laughs> อ้าวโกตกหมดเลย เวนะ โนโรนัลโด องลี สักครู่นะ ขอปรับทีมแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่ะโอเคโกช่างมันเพราะว่าโกเราก็ล่วงไปแล้วเหมือนกันแต่ ด็อกบาร์นี่น่าจะเอาเออเมสซี่ขึ้นมาแทน แล้วเจ้านี่ก็เอาเจ้า โซเลสโอเค ทีมพร้อม โกตกไปตัวเดียวก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง <laughs> ปลอบใจตัวเองนิดหนึ่งปลอบใจตัวเองนิดหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวพัดลมเดี๋ยวเสียงพัดลมเข้า โอเคปิดพัดลม มาเดี๋ยวเบาเสียงเกมแป๊บหนึ่งเอ้ยเสียงเกมแบบนี้พอดีไหม อ่ะเอาเบาลงอีกนิดหนึ่ง เออให้มันเป็นพอกระใสกระใส <coughs> เฮ้ยช่วงนี้ก็เป็นหวัดอยู่นะกัน ก็ ก็มีตัวอย่างเหมือนกันตอนที่อัดคลิปวอซีแต่ก่อนนู่นเลยก็โดนด่าเยอะเหมือนกันตอนนั้นก็ขออภัยจริงๆตอนนั้นเป็นหวัดก็ ตอนนั้นยังรู้เท่าไม่เท่าไม่เท่าถึงการเออ เท่าไม่ถึงการเด็กไม่เท่าถึงการอะไรเออ อ่ะ ทางฝ่ายผมก็เล่นทีมแมนยูแล้วกันตอนนี้ก็เจอทางเชลซีโอ้โหโดนเบียดไปเมสซี่อ้าวฟาวก็ผม และฟังฝ่ายแมนยูได้ เดี๋ยวฟรีคิก เดี๋ยวขอ cancel กัน โอเคมันกระตุกมันกระตุก นี่ตัวนี้เลยปิ้วนะ ยึกมาทีนึงปึ๊บสีรามส่งให้ตอติตอติโอ้โหสีบอลไปได้ยังสวยงามไม่สวยงามสิจะสวยงามบ้าอะไรล่ะเออ เอะสิริรามมาได้ ส่งขึ้นบนโอ้เธอเอาลีครับผมวิ่งไปโอ้โหโชว์เดี่ยวครับโชว์เดี่ยววิ่งมาวุ้จนเบียโอ้โหสไลด์ไปไม่ฟาวเลยครับ ก็เป็นลูกทุ่มทางฝ่ายของแมนยู อ่านี่แข่งที่โอลด์แทรฟฟอร์ด นะสนามที่ใครก็รู้จัก รู้เปล่านี่ยึกมาทีนึง อือหือ ยกมาเล่นหนึ่งทียกเล่นหนึ่งทีดิ เฮ้ยอ้าวเฮ้ยโอ้จังหวะโอ้ย จังหวะเมื่อกี้ ก็ไม่เคยอัดคลิปลงเหมือนกัน อาจจะเล่นไม่ออกบ้างอะไรบ้างช่างมันนะครับเพราะก็ไม่เคยพากไปเล่นไปเหมือนกันมีก็ยังไม่ชินอยู่เลย โอ้โห โอ้จังหวะนี้ก็ได้ลุ้นเหมือนกันนะครับเนี่ย เอาใหม่ อ่า ทางฝ่ายของ แมนยูตีตื้นขึ้นมาโอ้โหไม่ฟาวซะด้วยครับ อ้าวเป็นยังไงครับเมสซี่เลี้ยงบุกเดี่ยวมาอย่างนี้ยาตัวเล่ทันไหมทันไหมโอ้เตะเข้าไปโอ้ย อืมจีจี้บุฟฟอนนะเนี่ย ทำไมมันคืออะไรวะเมื่อกี้ มันรับได้แล้วบอลทำไมบอลไม่ออกอ่ะอืม โอ้โหทางฝ่ายของบุฟฟอนมาชกบอลออกไปได้เตะมาอีกแล้วโอ้โห ทางฝ่ายเฟอร์ดินานด์มองออกมาโอ้โหเมสซี่ทำไมทำอย่างนั้นหรอเฮ้ยคริสเตียโนโรนัลโดโอ้โห King of the Match ให้เป็นตานี้ให้เป็นบุฟฟอนเลยเลยกัน อ่าตติมงออกไปได้เมสซี่เลี้ยงบอลโอ้โหเมสซี่โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วอ้าไม่เอาโอเคทางฝ่ายที่ตรงนี้เคลียร์ออกมาได้ครับผมจังหวะนี้เป็นการสวนกลับทางฝ่ายของแมนยูโอ้โหเยี่ยมแม่ง เล่นกลางจริงเลยวะอย่างนั้นผมขอไม่พากแล้วกันช่างมัน เฮ้ยเฮ้ย ไม่ใช่เรื่องแล้วไม่ใช่เรื่องแล้ว นะ ส่งลงไป เปิดโอ้โหทำไมมันเปิดแค่นี้แล้ว อืมอืมอืม เป็นการเคาะบอลที่สวยงามมากครับผมอ้าว อะไรวะชมแป๊บๆก็โดนละ เฮ้ยอืมส่งมาทางเบลก็เล่นเบลไม่ออกครับจังหวะนี้โอ้โห อ้าวลงอย่างนี้อ้าวอ้าว ก็เป็นประตูไปทางฝ่ายของเชลซีแล้วกัน เล่นกากไปไหนเนี่ยกูเนี่ยฮะ ก็ไม่ไม่สนับสนุนให้คนมาเล่นเลียนแบบแล้วกัน <laughs> อืมอองลีลากยาวมาจังหวะนี้มีเพื่อนอยู่แดนกลางเปิดเข้าไปจังหวะนี้กาเลตเบลโมงเข้าไปโอ้โห ไม่เป็นประตูนะฮะก็น่าเสียดายจังหวะจังหวะเมื่อกี้เหมือนกัน เรียวเมสซี่คริสเตียโนโรนัลโดโอ้เปิดมานี้ฟิลิปลามดักบอลได้ครับผมอองลีนี่อ้าวอะไรวะ จะเล่นสักหน่อย โอเค ก็จบครึ่งแรกไปด้วยหนึ่งประตูต่อศูนย์เชลซีนำครับผม ก็ซึ่งไม่ใช่ผมตามเคย พ็อกบาโดนใบเหลืองครับเนี่ยไปโดนจากตรงไหนมาเนี่ย อืม ยาตุเละโอ้โหมันดักบอลได้จังหวะนี้สวยงามครับผมผมจะ ทางแมนยูนี่จะเล่นเกมเร็วเลยนะครับวิ่งมาอย่างนี้ เปิดเปิดไปสิครับโอ้โหวิ่งวิ่งไปวิ่ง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 โอ้ยเฮ้ยยิงโอ้โหเป็นอ้ อะไรอ่ะ โอ้โห อองลีศูนย์หกนั่นนั่นน่ะ ชิบหายราคาตกแน่นอนเลยเฮีย อืมเมสซี่ว่างอยู่แดนกลางครับผมโอ้โหเรียกหมดโอ้โห ไอ้เหี้ยทำไมตานี้มันเป็นอย่างงี้วะ มันดวงมันดวงกับฝีมือกูไม่ดีวะเนี่ย ช่างมัน ชิวๆครับชิวๆเอ้ยอองลีมาหนักโอ้ทำไมอองลีมันลงมาหลังเลยวะ อืมอองลีเปิดให้กระเลเบลกระเลเบลโยกโยกเอ้ยอาราบาไอสัตว์เอ้ย มาเอาใหม่ครับ โอ้เปิดยาวมาจากนี้ไม่ล้ำด้วยครับ อ้าวยังไงครับอาราบาทำเป็นยักยึกยักยักอ้าวออกไป เชลซีทุ่มเชลซีทุ่มมาอ้าวออกไปเลยครับ แมนยูได้ทุ่ม ส่งไปทางกาเลตเบล กว้างสิไม่ได้ส่งโต เออ เออ ชิบหายเลย อยากเล่นท่านะแต่แต่เดี๋ยวไม่คุ้นก็เอ้ยนั่นน่ะนั่นน่ะไม่ได้น้องไม่ได้เลยอุ๊ยอุ๊ย เดี๋ยวมีเรื่องเดี๋ยวมีเรื่องเล่นเล่นนี้เดี๋ยวมีเรื่อง อือ อือเสียบอืออ้าว โอ้โหกำลังมันเลย อ้าวกลางโลกอ้าวรับบอลผ้ามาอย่างนี้ก็เสร็จผมเนี่ยครับ ฮะ <laughs> อ้าว ไม่เจ็บด้วยจังหวะนี้เฟี้ยวฟาวจิโก้รามอสลากบอลมาอย่างนี้เปิดเข้าไปปุ้ง รับบอลยังสวยงามตอติครับผมตอติส่งไปบอลบอลบอลริมผ่านแล้วใช่ไหม เฮ้ยส่งไปอ้า อุ้ยอ้าวฟรีคิกจังหวะนี้ระยะหวังผลเนี่ยผมโอ้โหหวังผลได้แน่นอนจังหวะนี้ครับ ยิงเข้าไปปุ้งอ้าวหวังผลอะไรวะ ผลไม้มึงดิสัตว์เอ้ย อืม ส่งมาทางนี้ครับผมกระเลดเบลโยกมาหนึ่งทีอ้าว อย่างนี้ยักยักนะเดี๋ยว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 รู้เรื่องเดี๋ยวรู้เรื่อง มาครับอืมแย่งบอลมาได้อองลีโอ้โหอองลีเป็นทีมเวิร์กจริงๆครับส่งมาให้ตอติตอติส่งให้ทีนึง ตอเลสแจ้อ้าวเฮ้ยอะไรวะอ้าวเมื่อกี้กะว่าจะ กด cancel นะฮะ cancel การยิง ทำเป็นหลอกแล้วกัน อะไรวะลูกแรกมันฟุกอ่ะโอ้โหเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ขอแก้มือขอแก้มือ นี่ผมก็โอกาสเยอะเหมือนกันนะแต่ยิงไม่ได้เท่านั้นเอง เฮ้ยเฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องแล้วมันเกิดขึ้นเร็วมากนี่นี่เอ๊ะโอ้โห ออกโอเคจบจบเกมไปด้วยประตูหนึ่งต่อศูนย์ครับผม แพ้เหมือนเดิม โอเคมาอีกตาหนึ่งเดียวไม่ยอมหรอกแพ้ที่ต่อกันตีกี่ตาแล้ววะโอ้สามตา เหนื่อยใจตัวเองว่ะ อืมมาเอาใหม่อีกสักตาหนึ่ง มา อืมเวลห้าสามซะด้วย ตอเลสตกเอานี่เอโต้ขึ้นมาแทนดีกว่าตายแล้วอองลีทำอะไรไม่รู้ ไม่รู้ กเรตเบลเอา อีบาขึ้นมาแทนอ่ะไม่ใช่กเรตเบลสิ โดคริสเตียโนโรนัลโด ตอตตินี่ก็เอาเรียวเมสซี่ขึ้นมาแทน เฟียว ทางฝ่ายนี้ก็เจ็บนิดนึงนี่ให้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  status มันขึ้น คนดูตอเลสก็เอาเจ้าเอ่อ ตอตติเอ้ยไม่เอา เจ้า นี่ ไอตัวอะไรวะอ่านไม่ทันสเตอร์ริดเออดานิเอลสเตอร์ริด เฮ้ยกวนตีนเหรอเดี๋ยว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 มึงมีเรื่องมีเรื่อง นั่นแน่นั่นแน่จะเล่นจะเล่นนั่นแน่เล่นกับใครไม่เล่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คิดคิดว่ารู้ไม่รู้ไม่ทันหรือไง ปฏิโท จะกวนตีนกูซะแล้วกูเกือบโดนกวนตีนแล้วไงเมื่อกี้ เอาลีลาอีก จังมัน ไอ้ยะ เปิดเกมมานี่รู้สึกว่าแมนยูจะไม่รู้สึกว่าจะไม่รุ่งนะตอนนี้นั่นไงผ่านกลางมาอย่างนี้โอ้โห ลามมาดักบอลลงไว้ได้ไม่ไม่มีปัญหาครับผมจังหวะนี้ เมสซี่เลี้ยงบอลมายาวจังหวะนี้ ไม่มีไม่มีเพื่อนเลยโอ้โหดอกบาวิ่งไปตรงกลางแล้วยังไงต่อครับจังหวะนี้ชิปเข้าไปโอ้โหสวยงามโอ้โห อะไรวะ ผมก็ชิปเบาๆผมเอาเมื่อกี้อ่ะ ผมนี่ยืนขึ้นเลยครับ โอ้บนวิ่งไปอย่างนี้ก็กระเลตเบลวิ่งไปยาวๆครับส่งมาที่ดอกบาดอกบายึกมาทีนึงส่งให้เอโต้เอโต้กับบอลยิงโอ้โหเป็นประตูครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ทางฝ่ายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนำครับผม โหจังหวะนี้มงมาทางนี้ดอกบายึกมาทีนึงส่งไปให้เอโต้เอโต้เลี้ยงมาทียิงไปเลยครับโอ้โหเข้าเสาพอดี แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนำโอ้โหจังหวะนี้อ้าวเล่นเยอะอ้าวเฮ้ยจับอะไรอ้าว อืมดักบอลได้สวยงามครับอ้าวเป็นโอ้โหยัง นี่ฮะอีไบโมวิดยึกมาทีนึงเลี้ยงไปเลี้ยงมาหลอกยิงโอ้โห อะไรวะ อืม แต่จริงๆนี่พากไปเล่นไปนี่มันก็ยากเหมือนกันนะครับเนี่ย <coughs> ใจจะขาดครับสมาธิอันหนึ่งก็ต้องอยู่กับการพากย์อีกอีกสมาธิหนึ่งก็ต้องอยู่กับ การเล่นอ่ะ อ่ะ เฮ้ยปิดโอ้โหหน้าเมื่อกี้จะเปิดโด่งข้างหน่อย เออ เออเออ <laughs> อือ อืออืออ้าวจังหวะนี้ไม่เฟี้ยวเลย กลางโลงอยู่ทำยังไงครับผมโอ้โหวิ่งมาอย่างนี้ซีโร่โอ้โหเบียดปิดเบียดหายเลยเดียวเชียว นี่แหละมันคือผลของลามอสดับบิวครับพลังแฝงพลังแฝงมันมีปะวะ พลังแฝงที่อิไบโมวิดทำไม่ได้นะฮะหรือเปล่า <coughs> เฮ้ย จังหวะนี้ ติโกลามอสอีกสักรอบไหมอือหือจังหวะนี้เป็นประตูหรือเปล่าโอ้โหเบียดมาอย่างนี้อ้าไม่นะโอ้ย มันดวงดีป่าวะมันถือถือถือว่ามันดวงดีแล้วกันเมื่อกี้มันไม่น่าเข้าหรอกจังหวะเมื่อกี้ มันดวงดีมันดวงดีแล้วก็มีดีเลย์นิดหน่อยนะผมเล่นเนี่ย ก็ช่างมันก็ทนทนเล่นไปก่อนแล้วกัน ดีเลย์นิดหน่อย ล็อกบาร์อยู่กลางครับผมจังหวะนี้เลี้ยงมาโอ้ยติด อ้าวชนกันเองอ้าว โลกยิงทีนึง ล็อกบาร์อยู่กลางโล่งครับผมส่งมาทีนึงยิงโอ้โหเป็นประตูเอโต้ครับผมสองประตูต่อหนึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนำครับผม ลิ้นพันละลิ้นพันละลิ้นเริ่มพัน ส่งมาจังหวะนี้ยิงเข้าไปสวยงามครับโอ้โหถือว่าเป็นทีมเวิร์กจริงๆ นะเริ่มมาแล้วฝีมือมาแล้ว เริ่มเริ่มได้แล้ว นะ มันเริ่มหัวร้อนแล้วผมจังหวะนี้ส่งกลางไปอ้าวไม่ผ่านซะด้วยครับ ไม่ลอดช่องเลยอ่ะนี่จังหวะนี้แหละ กเรตเบลส่งให้ด็อกบาด็อกบายืนอยู่นิ่งครับด็อกบาเปิดไปทีไรกเรตเบลวิ่งมาโอ้โหไม่ถึงสักเลยอืออืออ้าวฟาวดีครับฟาวอ้าวกรรมการไม่ให้ฟาวไม่เป็นไรเราเราได้เปรียบครับวิ่งมาอย่างวันนี้ยิงโอ้โหไม่เข้า ไม่น่าไม่น่ากดวิ่งยาวเลยเมื่อกี้ ไม่เป็นไรครับ นี่ครับผมจะสอนวิธีการปั่นหัวกันนะครับนี่ครับส่งมาใกล้อย่างเงี้ยแล้วเราก็มายืนข้างๆเส้นครับอ่า เฟี้ยว มาแย่งเดี๋ยวมาแย่งดิเพื่อน <laughs> ถ้ามันมาแย่งนี่ยังยังไงบอลก็ออกแน่นอนครับ นั่นไงครับ <laughs> มันคือวิธีการปั่นหัวง่ายๆครับโอเคงั้นช่างมันเดี๋ยวเราโดนหาว่าเกรียนดีกว่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราโดนหาว่าเกรียนเราเล่นดีๆดีกว่าปั่นเข้าไปอ้าว ส่งให้กระเลเบลกระเลเบลยักมาหนึ่งทีปั่นเข้าไปจังหวะนี้อือหือ ก็ก็ก็ปั่นมั่วๆไปไม่เข้าหรอก <laughs> โอเค หมดเวลาไปสองประตูต่อหนึ่ง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนำครับผม เปิดมาโอ้โหเปิดมาอย่างเกมเกมอย่างเร็วนะ ไม่มีคนวิ่งแล้วอีบาวิ่งไปอย่างนี้แล้วก็ส่งดิโอ้โห เอาเอโต้วิ่งมาอีกทีก็ส่งอีกทีนึงครับผมวิ่งมาอย่างนี้ ยกลมหนึ่งที ส่งกลางไปกลางยิงโอ้โหเป็นประตูครับสามประตูต่อหนึ่งครับผมทางฝ่ายของด็อกบาได้ยิง โอ้ตาเป็นประกายเชียว โอ้โหยึกมาหนึ่งทียึกอีกทีนึงส่งเข้าไปตรงกลางยิงไปเลยครับผม ยิงซ้ายด้วยนะ รู้สึกว่าด็อกบาไม่จะไม่ถนัดซ้ายนะ ไม่เป็นไรครับ อ้าวไม่เป็นไม่ฟาวด้วยครับจังหวะนี้เปิดไปตรงกลางอ้าว จังหวะนี้เปิดไปทีนึงจังหวะนี้ส่งอีกทีนึงโอ้ย ยิงกระหน่ำเลยครับตานี้ เอ๊ะ ยึกมาทีนึงมาไม่ออกด้วยอ้าวออกจนได้ครับ ทางฝ่ายของอ่าแมน แมนยูได้ลูกทุ่มนะฮะอ่า เปิดเข้าไปตรงอ้าวเปิดมุมทำไมล่ะตอนแรกกะว่าจะเปิดเข้ากลางกันเนี่ยแต่ไม่เป็นไรก็ยังดีครับ เด้งมาตรงนี้ อันนั้นนั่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 นยิงเรียบร้อยครับนะ ง่ายๆครับชิวๆครับ ทางฝ่ายของอิบราฮิโมวิช เนี่ยทางฝ่ายของมันทางฝ่ายของแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่มีใครเข้ามาแย่งบอลเนี่ยก็เลี้ยงเข้าไปยิงนี่อย่างสวยงาม เนี่ยยึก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 ยิงนะ ง่ายๆครับนิ่มๆครับไม่มีใครเข้ามาแย่งบอลเลยครับยิงเลย ก็ผมก็มีคลับอยู่เนี่ยเดี๋ยวจบตอนนี้เดี๋ยวไปให้ดูแล้วกันก็ตอนนี้คงเป็นตาท้ายเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเล่นให้ดูอีกทีหลังนะ ถ้าเป็น FIFA นี่คงอัพคลิปได้เรื่อยๆเลยกัน <laughs> เพราะว่าผมก็เล่นบ่อยเหมือนกันใครถ้าใครสนใจเล่นด้วยกันก็ add add เพื่อนมาแล้วกันผมไม่หยิ่งครับผมไม่กัดครับโอ้จังหวะโอ้โห เกือบแล้วจังหวะเมื่อกี้ครับ ก็ได้ลุ้นเหมือนกันนะจังหวะเมื่อกี้ โอ้เปิ้ลบอลมาเร็วจังหวะนี้โอ้โหซิโก้รามอสดักบอลได้ทันเวลาจริงครับ บอลเบิร์นเบิร์นไม่ใช่เบิร์นเอ้ยไม่ใช่โอ้ช่างมัน ลิ้นพันแล้ว โอ้โหโยกมาหนึ่งทีไม่เป็นอะไรครับ เอ๊ะ ส่งมาล่างนี้กเรตเบลวิ่งยาวเลยครับโอ้โหกเรตเบล อ่าตึ๊ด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  นั่นแน่นั่นแน่อ้าวล่วงเลยอ้าวโอ้โหเป็นฝ่ายของจุดโทษแมนยูได้ครับ เราจะยิงตรงไหนดีครับจ้ำ จ้ำจี้มาก จ้ำจี้ หมายแต่งไทยแต่งก่อนการนุ่นเนยนะพุทธมังคุนะพุทธมจัก แต่แต่โมจะโยหิวอ่าทางซ้ายแน่นอนครับ ไปครับผมเราจำเราเชื่อในจ้ำจี้ครับนี่โอ้โหจ้ำจี้ โอ้โหนี่ใครก็สามารถเอาเอาสูตรนี้ไปใช้ได้นะครับเป็นสูตรที่สวยงามจริงครับจ้ำจี้มาเลยครับ ยิงเข้าไปโอ้โหมุมซ้ายพอดีครับ ตุงตาข่ายเลย ห้าต่อหนึ่งครับโอ้โหชนะขาดครับใสๆครับตานี้ครับ ก็ชดเชยตาที่แล้วไปแล้วกัน ชดเชยการความซอกกราวของตาที่แล้วไปแล้วกันนั่นแน่เปิดไปจังหวะนี้โล่งๆเลยครับโอ้โหกาเลตเบลวิ่งมา ชิปไปโอ้โหเรียบร้อยหรือไม่ไม่เป็นโอ้โหเข้าไปเข้าเข้าเข้าไปเข้าอ๋อ แม่งเอ้ยมาเราเราปั่นหัวมันอีกรอบกันครับ ปึ๊บ เราวิ่งมาตรงนี้ครับอยู่อยู่เอะ ช่างมันครับโอเค มงให้ทางฝ่ายของฟรีรามฟรีรามไม่ทันครับผมโอ้โหวิ่งเร็วมากครับจังหวะนี้ยาตุเล่มาดักข้างหน้าแต่ก็ไม่เป็นผลครับจังหวะนี้ โอ้โหเกือบไปแล้วมึง เมื่อกี้อ้าวเกือบแล้วครับผมโอ้ยังช้าไปนิดนึงนะปฏิกิริยาช้าไปนิดนึงครับโอ้โห สงสัยต้องเป็นโกเอ้ยสงสัยไม่ได้เป็นโกเป็นกองหน้าแทนครับวิ่งมาจังหวะนี้ก็เลยเบลโอ้ไม่ทันจริงๆครับ อ้าวจังหวะนี้ก็ส่งไปอีกรอบนึงไม่ติดโอ้ติดอีก โอ้โหแต่แต่เล่นไปภาคไปก็มันใช้ได้นะ อ่าส่งไปข้างบนเบิ้ลบอลลงมาล่างอ้าว โอ้โหมีการยึกยึกยักยักนิดหนึ่งครับมันต้องอย่างนี้ฮะ เชอะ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 แน่แน่เชอะเชอะอีกทีหนึ่ง อ้าว <laughs> กะว่าจะหลอกสักหน่อยโอเคก็หมดเวลาไปเก้าสิบนาทีครับแมนยูชนะไป ห้าต่อหนึ่ง อ่า ถ้าใครต้องการแท็กติกก็ก็แบ่งปันก็ได้ครับก็ได้อยู่ครับ ถ้าใครต้องการแท็กติกเดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกัน อ่า ก็ เดี๋ยวอย่างก่อนอื่นก็ให้ดูคลับก่อนเลยแล้วกัน แล้วก็เป็นคลับของผมนะเป็นคลับ AssassinsGamer แล้วกันเป็น สี่สิบ ASG นะ ถ้าใครอยากเข้าก็เข้ามาได้ไม่ไม่จำกัดเลเวลไม่จำกัดอายุไม่จำกัดฝีมือไม่จำกัด rank ไม่จำกัดอะไรทุกอย่างเข้ามาเข้ามาเถอะครับผม เราเป็นสังคมเดียวกันนะเรา เราเออก็ จำกัดอย่างเดียวต้องกด Subscribe นะนี่เอออย่างน้อยก็มีช่วงขายของซะบ้าง กดกด Subscribe ครับแล้วแล้วท่านจะได้เข้ามา <laughs> ล้อเล่นเออเข้าเข้ามาได้ก็หมดเลยครับ อ่าแต่ก็ถ้ากด Subscribe ด้วยก็จะดีมากแล้วกัน เนี่ยก็ สมัครเข้ามาได้แล้วกันครับก็เวลเวลเท่าไหร่วะเวลสิบสองใช่ <coughs> ครับผมก็มีเช่นเคยครับมีใครบ้างวะลืม มีเอ่อมีผมนะอ่าเดี๋ยวฟิลลิ่งรูปนี่รามินนะยังจำเขาอยู่ได้ไหมครับแล้วก็ทอยคุงเคซี่สมายนั่นเอง อ่า ก็ ส่วนแท็กติกก็นี่เดี๋ยวเข้าให้ดูแล้วกัน แท็กติกก็จะเป็นแท็กติกอันนี้ของผมนะแท็กติก อ่าก็ ก็กด pause กด pause แล้วถ้าอยากถ้าอยากใช้ตามก็ก็กด pause แล้วก็เล่นก็ปรับตามแล้วกันโอเค งั้นผมก็ ต้องเอ่อขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันเอาไว้คราวหน้ามาเล่นให้หลังเอ้ยมาเล่นให้ดู ก็คงต้องเป็นเป็นพรุ่งนี้แหละผมผมก็อัพได้เรื่อยๆผมก็อัพได้วันละคลิปวันละคลิปช่วงนี้ผมผมผมเซียนครับผมเซียน FIFA ไม่ได้ลงคลิปมานานคิดถึงคิดถึงคิดถึงทุกคนมากเลยตอนแรกก็ตอนแรกกะว่าจะเลิกทำแล้วแต่พอเข้ามา เห็นเอ่อ ยอด Subscribe มันขึ้นก็มีกำลังใจทำต่อ ก็ขอขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ ขอบคุณจากใจเลยว่าที่มากด Subscribe กันเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม ตอนแรกกะว่าจะเลิกทำแล้วจริงๆนะ ตอนแรก กะว่าจะทำคลิปคลิปสักคลิปหนึ่งเป็นคลิปสุดท้ายแล้วก็เลิกทำไปเลย แต่ก็จะกลับมาทำใหม่แล้วกันด้วย ตอนแรกตอนตอนแรกเล่นเล่น Minecraft ใช่ไหมตอนนี้มาเล่น FIFA แทนแล้วกัน เล่นเกมใน Garena นั่นแหละ เออถ้าใครอยากเล่นด้วยกันก็ add มาได้นะกันนะ Garena ก็แปะไว้แล้วให้ไว้แล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกัน เจอกันพรุ่งนี้นะครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ นะบ๊ายบาย